กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย ได้รับถ่ายโอนงบประมาณอาหารกลางวันจากหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่ปี 2545 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ขาดสารอาหาร น้ำหนักหรือส่วนสูงไม่เป็นไปตามเกณฑ์
รัฐบาลให้ความสำคัญจัดสรรงบประมาณเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับเด็กให้เงินเพิ่มขึ้นเป็นหัวละ 20 บาทต่อคนต่อวัน แล้วก็ยังมีมติเพิ่มเติมว่าถ้าเงินค่าครองชีพหรืออัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ยก็ให้ปรับได้ตามสัดส่วนก็เป็นอัตโนมัติไปเลย
สำหรับสถานศึกษาที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณอาหารกลางวัน จากกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประกอบด้วย 1. โรงเรียนในสังกัดสพฐ 2. โรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 3. โรงเรียนในสังกัดกรมการศึกษานอกโรงเรียน 4. โรงเรียนในสังกัดตชด 5. โรงเรียนในสังกัดกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ 6. ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย